สุดยอดเลย
ชีวิตไม่มีอะไรมาก ถอดใจ
นี่ครับเพิ่งไปเจอมาเมื่อกี้เลย
มึงก็แพ้
แหม เดี๋ยวเปิดก่อน
เนี่ยชีวิตกูใครก็รู้ว่ากูแรปเสพสันดานมันโอสคูบรมครูคือเพลงแรปอย่ามาบอกว่าเข้าใจถ้ายังไม่ถึงซึ่งจิตวิญญาณยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแต่ใจกูยังคงอหังการเนี่ยชีวิตกูใครก็รู้ว่ากูเรียว
โอเค ดูครับดูครับ ไง ไง ดูสุดยอดเลย เมื่อก่อนนะเคยใช้เล่นเกมหลายเกมมากเลย
ถามว่าไม่ถึงพื้นจะฝืนไปได้เท่าไหนกันเชียวเสี้ยวศรัทธามึงยังไม่ได้ครึ่งศรัทธากูอาจเป็นแรปที่ดูเหี้ยแต่เนี่ยแหละชีวิตกูเปิดแรปมาขึ้นบัญชีเสมือนว่ามีเพียงสิ่งเดียวก้าวแรกยัน9
อันนี้เป็นตัวกล้องหน้านะกล้องหน้า นี่ตรงนี้อะไรกล้องหน้า
ปีเสมือนกวีกูยังคงเลียวว่ะกูปรับทุกอุปสรรคที่ถาโถมมานับพันอยากจะแรปเพราะพอใจไม่ใช่กูใช้เพราะผิวกูดำยังคงเดินไปตามเส้นทางที่หมากกูวางด้วยตัวกูเองศรัทธาสติปัญญาผสมวาจาราคาคือเพลงอ่ะและไม่ว่าใครนั้นไหนก็ไม่สามารถจะหยุดกูตราบใดที่ชื่อยังคงกังวานทั้งจักรวาลยังคอยดูและกูไม่อาจเป็นหนึ่งแต่ไม่เคยพึ่งสมองใครราชาไม่ก้ำกึ่งทำได้สะอึ้งก่อนบอกไปหลายคนแม่งรอกูล้มและแม่งก็พร้อมจะเหยียบซ้ำไม่อาจทำกูสะเทือนใจมึงทำไปก็เท่านั้น
ส่วน อันนี้ ครับ ดูดิคุณภาพใน HD อ่ะนี่ครับกล้องหน้า ยอดอ่ะ อันนี้ตัวส่วนไม ค์อ้อครับนี่ครับไมค์อยู่ตรงนี้นะฮะ ไมค์อยู่ตรงนี้นี่เอง ไมค์ของคอย ถุย ฮะไมค์ก็นี่ แต่ไมค์มันไม่มาอยู่ตรงนี้วะ
เนี่ยชีวิตกูใครก็รู้ว่ากูแรปเสพสันดานมันโอสคูบรมครูคือเพลงแรปอย่ามาบอกว่าเข้าใจที่ยังไม่ถึงซึ่งจิตวิญญาณยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแต่ใจกูยังคงอหังการเนี่ยชีวิตกูใครก็รู้ว่ากูเรียว
เกิดแหม ถ้าผมเห็นยี่ห้ออื่นนะฮะไมค์เขาอยู่น่าจะอยู่ตรงนี้ ไมค์ยี่ห้อนี้มาอยู่ตรงนี้ ไมค์เขามันอยู่ตรงนี้
ถามว่าไม่ถึงพื้นจะฝืนไปได้เท่าไหนกันเชียวเสี้ยวศรัทธามึงยังไม่ได้ครึ่งศรัทธากูอาจเป็นแรปที่ดูเหี้ยแต่เนี่ยแหละชีวิตกูมึงให้กูสู้อีกสักกี่ปีแต่กวีไม่เคยจะคลายการเป็นใหญ่ในวงการเพลงไม่ต้องเป็นนักเลงแต่มึงต้องใจหลายครั้งที่มีคนถามว่ามึงจะยืนได้สักกี่ฝนเส้นทางมันไกลเท่าไหร่กูยิงวิ่งไปสุดปลายถนนพุ่งชนทุกป้อมปราการในอันตรธานและหายไปแรปกูเจิดจรัสตะการเช่นการประพันธ์จากดวงฤทัยใครหวังสอดแสวงให้แจ้งจริงในวาจาถามหาในกวีก่อนเพราะกูจะสอนมาทุกบาร์ถ้าพูดถึงค่าของคนผลงานของตนต้องชัดเจนเกณฑ์แบ่งกันวัดประมาณคือการเขียนรามเป็นตัวเองถ้าเพลงไม่ดังก็ช่างปะไลอย่าเพิ่งถอดใจไร้ข้อแม้ในวันที่มึงไม่เหลืออะไรแต่มึงลุกได้นั่นแหละคือมึงเป็นของเนี่ยชีวิตกูใครก็รู้ว่ากูแรปเสพสันดานพันโอสคูบรมครูคือเพลงแรปอย่ามาบอกว่าเข้าใจที่ยังไม่ถึงซึ่งจิตวิญญาณยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแต่ใจกูยังคงอหังการเนี่ยชีวิตกูใครก็รู้ว่ากูเรียวถามมึงไม่ถึงพื้นจะฝืนไปได้เท่าไหนกันเชียว
อยู่แถวๆกล้องเลย สงสัยต้องพูดเสียงดัง นะฮะ นี่ ดู อย่างเจ๋งนะฮะ ดูสภาพนะฮะยังดีอยู่เลย ดูครับดูยังดีอยู่ทุกอย่าง ดีอยู่ทุกอย่างเลย ฮะ อะไรที่เงา อะไร อะไรที่เงาอะไรที่เงา ไอสัตว์ ด้าน มาเปิดเลย ลึก เปิดไม่ติดโอ้ย
เสี้ยวศรัทธามึงยังไม่ได้ครึ่งศรัทธากูอาจเป็นแรปที่ดูเหี้ยแต่เนี่ยแหละชีวิตกูรู้ในหนึ่งก้าวเสมือนลิขิตชีวิตเป็นหนึ่งอักษรกรที่ศาสตร์สัมผัสบัญญัติพินิจเป็นจิตประวัติเป็นสอนอาจจะถอนในเจตจำนงที่มีความตรงเช่นปลายกระบี่ร้องให้ถี่วจีกูลายยิ่งกว่าเปลวไฟเป็นลายกวีมีสถานที่เป็นที่ตั้งแม้ผนังจะพังทลายขายความเป็นตัวเองกูเป็นนักเลงกูไม่ใช่ควายแรปเพียงหนึ่งเดียวที่ยังคงเรียวและอยู่ยงรากไทยคือชาวนาที่จับเคี้ยวและอยู่ทนคนที่มันจะสูงต้องถูกจงด้วยคำติฉินก่อนที่มึงจะรู้รสชาติต้องเข้าปากเพื่อดื่มกินแรปกูจึงเช่นประวัติที่ถูกสลักในปฏิทินวาจาแห่งจักรพรรดิในทุกบรรทัด
นี่ละ แต่ ก็ดิ ไอสัตว์แบตไม่แม่ ไปหาแบตแป๊บ หลังจากที่เจอแบต มันมาแล้วนะฮะนี่ เราเจอ แบตมันแล้ว นะ ก็เมื่อกี้ ทำการไปลองเปิดมาแล้ว เปิดไม่ติดครับ มันเปิดไม่ติดครับ ไม่เป็นไร ฮะ ปิด
MC คินเนี่ยชีวิตกูใครก็รู้ว่ากูแรปเสพสันดานมันโอสคูบรมครูคือเพลงแรปอย่ามาบอกว่าเข้าใจที่ยังไม่ถึงซึ่งจิตวิญญาณยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแต่ใจกูยังคงอหังการเนี่ยชีวิต
ครับมันเปิดไม่ติด มันเปิดไม่ติด ใช่ไหม มันเปิดไม่ติดใช่ไหม มันเปิดไม่ติดก็
It's been a long day without you, my friend.
เปิดไม่ติดก็ ทิ้งมันลงไป